เฮ้ยจับดิ จับดิ ทำร้ายร่างกาย
อย่าลุมอย่าลุม อย่าลุม อย่าเข้าไปอย่าลุม อย่าลุม
คนแก่ปล่อยปล่อยคนแก่มึงก็ปล่อยคนแก่มึงทำอะไร
ก็แย่สิ
ก็แย่ที่อะไรมึงปล่อยคนแก่มึงแย่ที่อะไรฮะ เออปล่อยคนแก่ทำไม มึงการที่อะไรกูเห็นมึงปล่อยกูไอ้สัตว์ที่โน้ตนี่กูอยากมองไปหมดเลย
กูได้
เออ
นี่คือการตอบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
ร้องหมดที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้องเนี่ยมึงนั่นเลว เด็กก่อม็อบกูถามหน่อย ถ้าว่าปฏิรูปแปลว่าลบล้างมึงไปเรียนมาตรง